ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somchai1962 และนี่คือเกม Clash of Kings นะครับ คลิปแรกของเกมนี้ก็ ก็มันเป็นเกมแนว โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผม ก็คลิปแรกก็ มันก็ถ่ายอยากจะทำมานานแล้วนะครับสำหรับเกม โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็หาอะไรทำดีกว่าก็สั้นๆนะครับผม ก็ท่านอาจจะไม่ได้ยินในเสียงเสียงเกมนะครับ เพราะผมปิดเสียงเอาไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเปิดเสียงเดี๋ยวไปว่ากันทีหลังครับผม ก็ของที่ผมทำไว้ก็ ก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่า ผมเล่นรอบนอกมาก็ไม่ถึงเป็นวันสองวันนะครับผม ก็ มันก็ก้าวไปแบบว่าอันนี้ไม่ได้โกงนะครับ ไม่ได้โกงนะครับ เพราะว่า เออ ถ้าเปิดก็ อ่ะ อยากให้เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เปิดแล้วครับ เปิดเกม <laughs> ถ้าอยากปิดก็ปิดไป เปิดไปก็เปิดไป ก็ไม่ ไม่เป็น ไม่มี ไม่ <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นพัน เออ ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่อย่าให้เปิดเพลงแล้วกันนะครับ เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์นะ เออ ของก็ โอ้โห แร่เหล็กก็เยอะนะครับ ก็ ก็ โห เหล็กล้วน เอ๊ะ มันเหมือนปูนเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ข้าวก็ ผลิต เอ้า ผมไปกดอะไรเข้า เอ่อ ช่างมันนะฮะ นี่ก็ปริมาณก็ โอ้โห เยอะเลยนะครับ ประจำวันก็มีอะไรให้ทำมั่งก็มีครับ แต่ว่าบางส่วนก็ทำไปแล้ว บางส่วนก็ยังไม่ได้ทำ อันนี้คลิปนี้ก็มาดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม ดูครับ ก็ ดู ทหาร นี่ครับ ก็โอ้โห แทบจะเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะฮะ เพราะว่าเราก็ผมก็ใช้ ไอ้ตัวเร่งเวลา <laughs> เนี่ยครับผม นี่ครับไอ้พวกตัวเรื่องเร่งเวลานะครับ นี่มันไม่ใช่โกงนะครับ แต่เกมเนี่ยเขาไม่ให้โกงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะโกงเงินตาอะไรเนี่ย ก็โดนแบนได้นะครับผม ส่วนชุดก็ชื่อก็ตามนี้ครับ เห็นปะ อ้าว ลืม เส้นทางอาชีพก็ทำเลย เออ ใช่ฮะ โอเค อ่า โอ้ ทำไว้ก็ เยอะอยู่นะครับ ถือว่า เจิดจรัสมากนะฮะ อ่า ระบบก็มีอะไรมั่ง บอสพันธมิตรวางแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่า ว่างเหรอ เฮ้ย ไป เดี๋ยว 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 เราต้องอยากได้เหรียญ นี่ครับ เหรียญอยู่นี่ เหรียญทองนะ จำแมวครับผม อ่า มีอะไรอีกไหม ก็ไม่เยอะนะ เออ ครับ ก็ถ้าอยากเราก็ อยากทำอะไรก็กดไปที่รูปปราสาท ไอ้ข้างๆกับไอ้ตัวไอนั่นแหละ เนี่ย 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 ที่มันมีปุ่มทั้งห้า เนี่ย ก็เลือกได้ครับ ก็ เลือกได้ ตาก้อน ไวกิ้ง ญี่ปุ่น จีน ไปจนถึงพระจันทร์เสี้ยวครับผม ก็อยากทำอะไรก็ทำไปครับ ก็เชิญนะครับผม ก็น้ำพุนะ ขออธิษฐานหน่อย มีอะไรไหม ก็โอ้โห เยอะเลยนะครับ อ่า มีไหม ไม้ เฮ้ย โอ้ย อยากได้ไม้ เฮ้ย ไม้มันก็ใช้เยอะนะ โอ้โห ไม้ก็ไม่ธรรมดาครับ หมด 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 โอเค ก็ มันก็ ก็ได้อยู่นะนะ ส่วนกับดักก็ไม่ต้องอธิบายมากครับ เพราะว่าเต็มแล้วนะ ถามว่าทำลายทิ้งได้ไหมก็ ก็กดไม่ได้นะครับ เพราะว่า มัน ใช้ได้ก็ถ้าเราใช้ได้มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่า หากว่าเมื่อศัตรูเนี่ยมันจะบุกมา ฐานของเรานะครับ ฐานของเราก็โอ้โห มีหลากหลายนานาชนิดนะครับ ก็ เยอะมาก เช่น monster เนี่ยก็เยอะเลยนะครับ เนี่ยเยอะมาก ก็โอ้อะไรเนี่ย เอ้ย ยึดไหม ทรัพยากรมันก็ มีใครจะแย่งไหมเนี่ย ว่าไหม ก็ อัปเกรดก็โอ้โห ยี่สิบทั้งหมดแล้วนะฮะ ส่วนโรงงานก็ไม่ต้องพูดมากนะครับ ก็ ก็เอา เอาไอเทมอะไรก็ได้ครับ ก็เอาไปที่ช่องวางนี้เลย นะครับ อ่า กุหลาบก็เอาเลยครับผม อยากมั่วก็มั่วไปนะครับ โอเค ทำ ทำ มันทำได้แค่ช่องเดียวอะนะ นึง อืม อืม ทองแดงเหรอ เออ เขียวๆนี่เอามาเลย โอเค อันนี้ผลิตฟรีนะครับ ก็ไม่มีปัญหา แต่ที่มันมีปัญหาก็คือเรื่องเวลาด้วยดิ อันนี้ อ่า ม่วง ม่วงก็ ไม่รู้อะนะ ไม่รู้ดิ วิทยาลัยครับ ก็ โอ้โห เยอะเลยนะฮะ ก็ วิจัยไปเยอะมาก สูญเสียหลายอย่างนะครับ บอกเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็ ทุกอย่างก็ทำแล้ว สัดส่วนใหญ่ก็ดูที่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เนี่ย ไอ้ที่เยอะที่สุดเนี่ยก็ใกล้จะเต็มนะครับ เพราะว่านี่ครับ คริสตัลมังกรนี่ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับ อ่า คุณผู้ชมก็ชมแบบ เหมือนช็อตนะฮะ เหมือนช็อตนะครับผม เพราะว่า แต่อันนี้ไม่ใช่ช็อตนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูในแนวนอนเนี่ย มันก็จะจอมันก็จะเล็กนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ให้ดูจอแบบแนวตั้งครับผม จะได้ไม่ต้องหัวเสียอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยก็ถ้ามันดูยากนะก็ให้แนวตั้งซะนะครับ เอาเป็นว่า แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ปราบ monster ดีกว่าไหม เอาไหม เออ ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆมาทำ แต่ว่าเราอยากทำศึกเพิ่มอ่ะ ก็ทำศึก อ่า ต้องทำศึกก่อนเนาะ โอเคครับ ขอบ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ ถ้าไม่อยากหัว หัวร้อนก็ เล่นเบาๆก็พอแล้วนะครับ โอเค จบครับ